สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ หน้านี้นะคะ หรือว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องถ้าใครอ่านหนังสือพูดด้วยภาพ 2 อยู่เนาะหรือว่าถ้าใครสนใจเข้ามาดูทาง YouTube ของเรานะคะ ก็เราจะมาพูดเรื่องง่ายๆกันก็คือ สมมติว่าถ้าเราอยากจะ copy item หนึ่งสมมติว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ ภายในช็อตเดียวเนาะแล้วก็ยังสามารถเลือกมันลากมันออกมาอยู่แล้วในระนาบเดียวกันจะทำได้ยังไงบ้าง ก็คือปกติเนี่ยถ้าเรากด Option ค้างแล้วลากมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะก็คือมันไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันเนาะในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราใช้ฟังก์ชันนี้ค่ะControl Shift ลากนะคะหรือถ้าเป็น Mac คือ Option Shift ละลากเนาะที่อาจารย์วักเพราะอย่างนี้มันจะต้องกด Control Shift ละค้างก่อนแล้วก็ค่อยลากลองดูนะคะ กดคลิกสิ่งที่เราชื่นชอบก่อน จากนั้นกด Option Shift หรือ Control Shift ค้างนะคะ แล้วลากค่ะ เห็นไหมคะว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันคือง่ายมากเลยเนาะประเด็นก็คือ blocking หรือเส้นเทาๆข้างหลังเนี่ยสร้างได้ยังไง วิธีไม่ยากเลยค่ะ ก็คือว่า คือปกติแล้วเนี่ยในไม่ว่าจะเป็น PowerPoint ใน Mac หรือ Windows นะคะ คือเราจะต้องไป สร้าง grid ไว้ด้านหลังก่อนเนาะคือ grid มันจะหน้าตาเป็นสีเทาๆอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ ซ่อนไว้ให้แบบเวลาที่เราวาง text box หรือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่กระจายหลุดลุ่ยเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเป็น Windows ฟังก์ชันแบบพวก 365 2016 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่กด view ตรงนี้นะคะ กด view แล้วมันก็จะมีให้เลือกติ๊ก grid line อะไรเงี้ยแล้วก็ติ๊กปุ๊บจบเลยก็ได้เห็นเส้นสีเทาเนาะแล้วก็สามารถ ลากเพิ่มได้โดยถ้ากดคลิกขวามันจะมีบอกว่าจะ add เส้นเพิ่มหรือเปล่าลองดูนะคะ อย่างนี้นะคะ คลิกขวาอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยโทษทีอันนี้อาจารย์กดพอดีกด Ctrl ไว้แล้วก็ลากเพิ่มได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวอาจารย์กดใหม่นะคะ อย่างนี้นะคะ กด Ctrl ค้างนะคะ จากนั้นคลิกนะคะ นะคะ ก็คือหรือว่าการคลิกขวาเนาะมันจะบอกว่าเราสามารถสร้างเส้นสีเทาเพิ่มได้นะอะไรเงี้ยค่ะ อย่างนี้เราก็สร้างมาเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็คืออันนี้ไม่เอาแล้วกันนะ ถ้าไม่เอาก็ลากออกง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็นPowerPoint เวอร์ชันเก่านิดนึงก็คือคลิกขวานะคะ แล้วมันก็จะมีกล่องนี้ขึ้นมาให้เราเลือก Grid and Guide นะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ บอกว่า display grid line on screen แล้วก็กดโอเคแค่นั้นเองเราก็จะเห็นสีเทาๆขึ้นมา มันก็คือ blocking หรือว่าพูดง่ายเหมือนว่าแบบเราจะไม่ได้ลากไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีการ ลากแบบมีระนาบ ไว้อยู่เนาะ คราวนี้เราเอามาใช้ได้ยังไงบ้าง สมมติว่าเราอยากจะทำรูปนี้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าตอนแรกเนี่ยเรามีแค่ รูปแถวแรกเห็นภาพแล้วเราสร้างเป็นรูปนี้ทำยังไงได้บ้างเหมือนเดิมค่ะ ก็คือลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆกันดูนะคะ ก็คือทำไมเอ่ย เลือกสิ่งที่เราชื่นชอบใช่ไหมคะหลังจากนั้นกด Ctrl Shift ค้างใช่ไหมคะ หรือถ้าเป็น Mac ก็กด Option Shift ค้าง จากนั้นแล้วลากค่ะ พอกด Ctrl Shift แล้วค้างนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ ตัวเมาส์หน้าตามันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมคะ เป็นเหมือนแบบมีเครื่องหมายบวก แล้วก็มีสี่เหลี่ยมเล็กๆ อันเนี้ยแปลว่าเราพร้อมที่จะลากไปตามระนาบแล้วค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ลากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อีกรอบนะคะ อันนี้อาจารย์ทำอีกรอบเนาะ กด Ctrl Shift ค้าง เห็นไหมคะ แล้วก็ขยับเมาส์นิดนึง ตัวเมาส์มันจะหน้าตาเปลี่ยนไปละ จากนั้นลากค่ะ คลิกแล้วลากค่ะ ก็หน้าตาประมาณนี้ คือมันก็จะทำให้เราพูดง่ายว่า Copy อะไรก็ตามเนาะ ได้ภายในเวลาสั้นๆ แถมยังสามารถทำให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันได้ด้วยค่ะ อย่าลืมฟังก์ชันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ